แว่นท็อปเจริญ
11:55 นาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับท่านผู้ชมครับ มาดูความคืบหน้ากรณีภูคิ้งของเนวิเกเตอร์ไม่ใช่ของเนวิเกเตอร์เดี๋ยวโดนหัวหน้าอุทยานว่า ก็เป็นอุทยานไม่ใช่อุทยานฮะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว
ครับ
ภูคิ้งอย่างที่ว่า อ่ะคุณราสิทธิ์บอกความคืบหน้าฮะล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ นอกจากจะคุยกับเราในเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์แล้วเนี่ยคุณติ๊กก็ยังให้สัมภาษณ์คุณอลงกรณ์ด้วย
ใช่ครับ
แล้วดูจะอธิบายว่า ทำหนังสืออนุญาตอย่างไรแล้วก็ยืนยันอย่างที่ยืนยันกับเรานี่แหละว่าไม่ได้เข้าไปยืนในจุดที่หวงห้าม
ใช่
นะลองไปฟังดูไหมฮะเชิญนะ
คือสคริปต์เนี่ยก็จะมีว่าเราจะถ่ายอะไรบ้างจะไปไหนเรื่องที่นำเสนอเป็นยังไงอย่างในการนำเสนอคราวนี้เราก็มีภูคิ้งนะครับ
มีเขียนไว้ในสคริปต์ที่แนบเลยนะครับตรงนี้นะครับภูคิ้ง
ครับครับ ครับ
นะครับ มีแนบไปนะครับ อันนี้คือหนังสือขออนุญาตไปที่กรมอุทยานแห่งชาตินะครับ
หนังสือเนี่ยครับก็จะบอกว่าเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์สารคดีภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว
อ๋อแต่เราก็ยึดตามนี้ถูกไหมตามที่เราแนบไปด้วยคือสคริปต์
คือ ใช่เพราะว่าพอเราแนบไปตามนี้แล้วออกหนังสือนี่เราก็คิดว่า ไม่มีปัญหาอะไรกับสคริปต์ตัวนี้ มุดแหล่หินจ้องเนี่ยอยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้ครับ
นะครับอยู่แถวนี้
เราเข้าไปไหมฮะไม่ได้เข้า
ผมไม่ได้เข้าไปตรงนี้เพราะว่าถูกปฏิเสธมา
ห้ามแล้วก็ไม่เข้าไป
ครับเราไม่ได้เข้าไปตรงนี้
แล้วเราไปยืนตรงไหนฮะห่างขนาดไหนกับหัวใจของภูคิ้ง
ผม สมมติว่าหัวใจของภูคิ้งชื่อแหล่หินจ้องนะครับ
ไหลจ้องครับ
เพราะปกติเราก็อาจจะเดินขึ้นตรงนี้
ครับ
ระยะทางก็จะมีป้ายอยู่ข้างล่าง
ครับ
เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ 2.9 กิโลเมตร
ครับ
มีป้ายบอกด้วยว่าเดินทางนี้แต่ว่าเนื่องจากว่า
ครับ
ผมถูก
ห้าม
ห้ามให้ขึ้นด้านนี้
ครับ ครับ
ผมก็เลย ถามหา พรรคพวกว่าพอจะมีใครรู้เส้นทางซึ่งก็สอบถามแล้วว่าชาวบ้านเขาก็บอกว่า เขาใช้เดินประจำไปหาของป่าหาหน่อไม้หาพืชผักสมุนไพร
ครับ
แล้วก็มันก็มีบนยอดเขาซึ่งเป็นวิวเหมือนกันสวยๆผมก็เลยเล่มาตรงนี้
คือตัวเราอยู่นู่น
ใช่ครับผมก็เลยขึ้นอีกด้านหนึ่ง
แต่ก็ไม่ได้เดินมาที่
ไม่ได้ไปแตะตรงแหล่หินจ้องเลยครับ
ไม่ได้แตะเลยจุดที่ห้ามแค่เราถ่ายมุมกว้างให้เห็นพื้นป่าแล้วทีนี้เนี่ย
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ข่าวที่ปรากฏออกมาว่าทางหัวหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
ที่เขาต้องดำเนินคดีเพราะว่าเขาเกรงว่าเมื่อเผยแพร่ภาพออกไป
ครับ
จะทำให้คนแห่กันมาเที่ยว
ครับ
ในรายการได้เชิญชวนคนมาเที่ยวพื้นป่าแห่งนี้ไหมครับ
คือในรายการเนี่ยครับคือผมเนี่ยทำรายการมาเป็นปีที่7ละผมทราบดีถึงกฎระเบียบข้อบังคับของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเป็นยังไงอุทยานแห่งชาติเป็นยังไงซึ่งแน่นอนครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าในบางจุดเนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่เนี่ยนะครับแล้วในรายการผมก็พูดย้ำ ซึ่งในพื้นที่ของที่นี่เนี่ยครับ จะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นในการเดินทาง เราก็ จะต้องทำ เรื่องขออนุญาตจากที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อที่จะเข้ามาศึกษาที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านต่างๆทางธรรมชาติทั้งหมดเลยครับ พืชพันธุ์ผืนป่าสัตว์ป่า ได้เห็นสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติจริง ๆ ได้เห็นผืนป่าที่สมบูรณ์ ก็ทำให้เกิดในมุมมองความรู้ต่างๆ เพิ่มขึ้นครับอยากจะฝากทุกๆคนนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์ครับ ทาง กรมอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็ท่านอธิบดีก็ได้เซ็น เอกสารมาให้แล้วก็ อนุญาตให้ออกอากาศได้ เพียงแต่ว่า บอกว่าให้มีการแก้ไขอยู่จุดหนึ่งก็คือว่าให้มีตัวหนังสือวิ่ง เขียนว่าภูคิ้งเป็นพื้นที่ธรรมชาติที่มีสภาพนิเวศเปราะบางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จึงไม่มีนโยบายเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เพียงเท่านี้เองครับแค่นี้เอง
แค่นี้เอง
นี่ฮะก็แจกแจงละเอียดรออธิบายก็พอเห็นภาพ
ครับ
นะฮะแต่ว่าไปตามกระบวนการนะฮะตกลงภูคิ้งเนี่ยเคยขึ้นได้
ใช่คือผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าไปตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวเนี่ยก็เปิดเผยว่าปกติแล้วภูคิ้งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของภูเขียวมีคนสนใจที่จะขึ้นไปอยู่แล้วจุดเด่นของเขาก็คือแหล่หินจ้อง
ถูกต้อง นี่ เอาวันที่จอจะวิ่งตัวหนังสืออย่างเงี้ยฮะ
อย่างนี้เลยนะครับที่ปรากฏบนจอแหล่หินจ้องเนี่ยคนจะอยากขึ้นไปดูเพราะมันสวยปกติแล้วอนุญาตให้ขึ้นได้ครั้งละ20
เห็นไหมฮะ
คนเว้นเฉพาะหน้าฝนจนมาปี 49 เนี่ยดร.กาญจนาเข้ามาดูแลก็เลยพิจารณาให้ขึ้นบ้างแต่ก็ไม่บ่อยนักล่าสุดปีที่แล้วก็เพิ่งจะมีคณะขึ้นไปเที่ยวและจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีคำสั่งปิดพื้นที่นี้แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าก็จะปิดเป็นบางส่วนเพื่อไม่ให้คนขึ้นไปเพราะว่าทางดร.กาญจนาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่เปราะบางแต่ถ้าหากว่าคุณทำหนังสือไปขอผ่านทางกรมอุทยานเนี่ยกรมอุทยานเขาจะอนุมัติให้ขึ้นได้เพราะมันไม่ได้มีคำสั่งปิดอย่างเป็นทางการ
เอา แล้วยังไงอ่ะ นะคือเป็นนโยบายของหัวหน้ากาญจนา
ถ้าฟังอย่างนี้นะครับจากแหล่งข่าวที่เป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกอย่างนั้น
เลยฮะ อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคุณสุนันท์อรุณนพรัตน์ท่านบอกนะฮะว่ากรมอุทยานไม่ได้ดำเนินคดีกับคุณติ๊กนะฮะ อธิบดีบอก กรมอุทยานไม่ได้ดำเนินคดีกับคุณเจษฎาภรณ์แต่เป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์ ที่เป็นห่วง เกรงว่า จะละเว้นปฏิบัติหน้าที่ คือกรมไม่ได้ดำเนินคดีแต่หัวหน้าเกรงว่าตัวเองจะโดนข้อหาละเว้นจึงไปแจ้งความไว้
ครับ
อธิบดีก็บอกตรงกับคุณติ๊กในมุมว่ารายการที่จะออกอากาศเนี่ยก็ผ่านกรรมการแล้ว
ดูเทปเรียบร้อย
จะออกอากาศ 12 สิงหาเรตติ้งดีแน่ๆเป็นข่าวขนาดนี้ นะฮะ
ยังอยากดูเลยเนี่ย
โดยแก้ไข2จุด
ครับ
อย่างที่ว่านี้เนี่ยนะฮะ อธิบดียังบอกด้วยนะครับท่านผู้ชมว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นทุ่งหญ้าตามธรรมชาติที่มีไม้พื้น ใบพื้นล่างพืชและสัตว์เล็กอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
ไม้พื้นล่าง
หัวหน้าการจนานิตยะหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวเป็นห่วง เพราะที่ผ่านมาเคยเปิดให้ประชาชนเข้าไปในพื้นที่ แต่ได้ปิดมา 5-6 ปีแล้ว 5-6 ปีเพื่อให้ธรรมชาติเนี่ยฟื้นฟูตัวเอง อย่างไรก็ตามอธิบดีสุนันท์บอกว่าคดีนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะเป็นคดีละหูโทษธรรมดา มีโทษปรับไม่เกิน500 บาท อ้าว
เถียงมา2 วันแล้วเนี่ย
แล้วอธิบดีก็บอกว่าคุณติ๊กก็ไม่มีเจตนาไม่ดีด้วย มีโทษปรับ 500 จบเถอะ
ดูเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วนะครับ 500 บาท
แต่แน่นอนนะเขตอุทยานแห่งชาติกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามันจะเข้มงวดกว่า
ใช่
นะฮะ ต่อเนื่องไปเลยอีกสักหน่อยไหม
เอาเรื่องอะไรครับ
อีกสักหน่อยนะฮะ